ละกอ อร่อย แบบอันเก่าจักหน่อยหนึ่ง น้ำพริกหนุ่มนี่ถ้าทำกินเองแบบจุกๆ เลย ถูกใจแฮง น้ำพริกหนุ่ม สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินแกงส้มที่หนูนาแกงไว้เมื่อวานนี่เด้อจ้ะ เมื่อวานแบบว่ากินร่วมวงกันนะเนาะ กินหลายคนมันแซ่บแซ่บนะเพื่อนๆ หนูนาทำเองหม้อเบ้อเริ่มเลย แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ไม่ใช่แคบหมู หมูกระจกเนาะ ก็กินกับผักเด้อจ้ะ อันนี้ข้าวสวยโรยหอมเจียวเด้อจ้า อร่อย หม้อใหญ่แต่หนูนาแบ่งแบบว่าอยากให้เพื่อนๆ เห็นอะ เพิ่งอุ่นร้อนๆ เลยนะเนี่ย น้ำพริกหนุ่มอยากกินนานแล้ว แต่ถ้าทำกินเองคือจะถูกใจกว่า เอาตรงๆ ซะ ขออนุญาตใช้มือ สายบัว มะละกอ ขาดไม่ได้คือกระเฉด หม้ออย่างใหญ่ กินได้ 2 วันติดน่ะ คิดสภาพดู ลูกสาวหนูนาชอบใหญ่ อร่อย ถูกใจ ถูกใจแฮง กระเฉด สะดุ้งสะดุ้งพอนะ แต่ก็อาจจะมีซากแบบอันเก่าจักหน่อยหนึ่ง หอมเจียว อร่อย แซ่บ ใส่ปลากระป๋อง เจ็ดกระป๋อง ลืมใส่กะปิเพื่อนๆ แล้วแกงส้มอ่ะ โอ้ย นานแล้วเด้กว่าจะได้ทำ นานมาก น้ำพริกหนุ่มนี่ถ้าทำกินเองแบบจุกๆ เลย หอม หอมเจียวหวานๆ หวานจ้อยๆ แซ่บแท้วะ โอ้ย โพดโพ บักโม บักแตง หนูนาต้องเคี้ยวดีๆ นะ เพราะว่าเหงือก ฟันที่เราถอนไปแล้วอะ เหงือกมันโดนของแข็งมันเจ็บ ตัดออก มันจะเยอะเกินไป สดตาข้าง แก่มั่งอะไรมั่งนะ ความเสียดาย อร่อย แกงเองนะเนี่ยเพื่อนๆ ขนาดลืมใส่กะปินะนี่ โอ้ย คำสุดท้าย ถูกใจแฮง น้ำพริกหนุ่ม จิลาละ เดี๋ยวไปกินต่อ อร่อยมาก แกงส้มเหลือเยอะ หม้อเบ้อเริ่ม แต่วันนี้ก็เหลือประมาณสองชามน่าจะได้ อร่อยมาก สวัสดีจักรอบก่อน หนูนาจิลาเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า